ม แองจี้
เพคะ
นี่เธอลืมว่านี่อยู่ป่าอยู่เขาเนี่ย
ทำไมล่ะฝ่าบาท
แต่งตัวไปไหนเนี่ย
เอ้าแต่งตัวเป็นไอ้นี่ไงอารักขาฝ่าบาทไว้ไง
อารักขาเป็นเกี่ยวกับการบินเหรอ
ชอบอยากจะบินไปไหนล่ะ
พักเนี้ยดูดวงพุ่งนะเราเนี่ยจ้องจะบินอย่างเดียวเลย
ไม่ได้หรอกชอบที่สูง อุ้ยทำไมพระโคอุ้ยนี่
เปียก
ไปตั้งนานไม่ได้ห่วงกันเลยพระองค์ท่านน่ะ
ไม่เจอตั้งนานนี่ไปเป็นพานโรงที่สุวรรณภูมิมาเหรอ
อุ้ย
พานโรงไหน
ตายแล้ว
ไม่ใช่พานโรงกระเป๋ารถเมล์
เป็น security
แต่งตัวเป็นอะไรอ่ะ รู้ปะเนี่ย
อุ้ย
การบินเนี่ย
การบินอะไรข้างไหล่เขียนว่าโพลิส
เอออีโง่
ตำรวจ
เอ้า แล้วคนจัดพ็อปไปกูเขาบอกกูให้เป็นการบิน
นี่คนจัดพ็อปเดี๋ยวนี้เริ่มดังแล้วเริ่มมี organize ส่วนตัว
เอ้ยไม่ใช่การบินเขามาถึงว่าให้แต่งตัวเงี้ยไปขายตั๊กแตนทอด
มีคนจัดพ็อปแล้วเหรอ
ใช่ไป
และมีคนจัดดอกไม้ให้ตาป๊อกยัง
งานอะไรแล้วเขายังไม่ถึงวันเกิดเขา
ครบรอบไงครบรอบวันเกิด
ไม่ต้องมาแช่งพ่อกูรู้ใจพ่อกูตาย อุปปากมึงอะ
เด็กพี่ยังหิวอยู่หรือเปล่าวะยังคะ
โอ้โหฉันรอเธอนานมากฉันหิวคอแห้งเลย
อ๋อเหรอกระหม่อมฉันน่ะไปตักน้ำแล้วก็ไปล่าสัตว์ไปหาผลไม้มาให้เรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ และที่สำคัญเลยกระหม่อมฉันได้ของโปรดของเสด็จพี่มาด้วย
ของโปรดฉันคือ
ผู้หญิงพะยะค่ะ
โอ๊ยเอามาทำไมล่ะผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเอาออกไปออกไปออกไปผู้ชายเขาเอาเข้ามา
ฟังกระหม่อมฉันก่อนเสด็จพี่อย่าเพิ่งโวยวายเลยพะยะค่ะ ผู้หญิงในที่นี้เนี่ยกระหม่อมฉันหมายถึงว่าเขาเป็นสาวชาวป่าและก็อยากจะมาชมบุญบารมีของเสด็จพี่สุภสิทธิ์ กระหม่อมฉันน่ะก็เลยตกปากรับคำพาเข้ามาแล้ว แล้วก็ปฏิเสธไม่ลงเลยพะยะค่ะสงสารก็เลยพาเขามาแล้วเสด็จพี่ก็อยากใจจืดใจดำไปหน่อยเลยให้เขาได้ดูหน้าหน่อยเถอะสักสองสามนาที
โอ๊ย
เห็นแก่กระหม่อมฉันนะพะยะค่ะ
นานไปสองสามนาที นาน
นานอะไรละแค่สองนาทีเองเสด็จพี่
นาทีเดียวพอ
นาทีเดียว
ใช่
อ่าอ่านาทีเดียวก็นาทีเดียวพะยะค่ะยังดีกว่าไม่ให้ดูแต่ว่าเสด็จพี่นะอย่าใช้ความรุนแรงนะ ห้ามทำร้ายร่างกายรอยขีดข่วนนิดนึงเนี่ยก็ห้ามมี
อ่ะฉันไม่ทำร้ายร่างกายผู้หญิงอยู่แล้วอย่า
แน่ใจนะ
รู้
สัญญาแล้วนะพะยะค่ะ
รู้
ดีแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามี ริ้วรอยนะเสด็จพี่นะหม่อมฉันไม่ยอมนะ
มีริ้วรอยไปกลัวอะไรก็ฉีดโบท็อกซ์สิ
อย่าให้มีเยอะเท่าเสด็จพี่ก็พอ อรัญญา เอ่อเรา ขอเสด็จพี่ให้เรียบร้อยแล้วนะมีเวลาหนึ่งนาทีดูให้ชัดๆให้เต็มสองตาเลยวันนั้นน่ะเสด็จพี่สุภสิทธิ์แต่ว่าสัญญาที่เราให้กันไว้ถ้าเกิดว่าเสด็จพี่เขาไม่รับรัก ไม่ต้องเสียใจนะมาแต่งงานกับเราแทนนะ
จ้ะ
สัญญาแล้วนะ
สัญญาจ้ะไม่ผิดสัญญาแน่นอนจ้ะ
ถ้างั้นตามสบายเลย
ลองท่านหันมาดูหน่อยเถอะอรัญญาสวยนะอยู่ในป่าคนเดียว
เขาชื่ออะไร
อรัญญา
อ๋อ ชื่ออรัญญาชื่อบ้านนอกบ้านนอก
ได้ยินชื่อแล้วแสลงหูยังไงก็ไม่รู้
โอ้โหรัญญาบ้านนอก
เออ
มึงชื่ออะไร
ชาญชัย
ผู้หญิงที่ไหนชื่อชาญชัยบ้า
หันมาดูนิดนึงนะ
กูไม่ดูนะ
ฉันไม่อยากดูเลยอ่ะ
กูบอกกูไม่ดู
เอานะ
ให้เขากลับไป
ไม่ดู
ดูสักหน่อย
ดูใครจะให้ดูใคร
โน่นไงหัน
คนไหน ชื่ออะไร
ถวายบังคมเพคะ
อรัญญา
ฉันจะติดคุกไหม
หันมามองแบบไม่เต็มใจ เมื่อมองเห็นเด็กเข้าไม่หันกลับไปแล้วครับ
ตะลึงจ้อง มองหน้าเจ้า สวยจริง แม่สาวอลัญญา
นี่นั่งดีๆเดี๋ยวชาญชัยออก
ดูงามสง่าเวลายิ้มแย้ม ดู สองแก้มแม่ยุย
ขาวจั๊ว
สุภสิทธิ์ ก็เกิดเป็นมิตรทางใจ
ไม่ต้องเขินนะ
ดังคำพ่อปู่
ชอบชอบ
บอกไว้ คงจะไม่ใช่ บอกช่วย
มือเขาสั่นๆนะ
ตาเขาเป็น
เขาเก่ง
เหมือนสิ่งประหลาด
ติดคุกแน่มึง
ใจ ฉัน แทบขาดกระจุย
ไปกับพี่
ไม่ติดคุกหรอก
โอ้สบายอย่างนี้สบาย
และแล้วเอาเสียงได้แล้วโอ้ย
เออ
เอาแล้วครับ